Mind&Nat
อ้าวโอ
โอ้ยขาหักอีกแล้ว
้ ตกมาที่เขาวงกตอีกแล้วนะ
ตกมาที่เขาวงกตอีกแล้วนะ
โอ้ยเมื่อคืนเธอทำอะไรนะบันนี่ก่อนที่จะหลุดมาเนี่ย
เมื่อคืนอ๋อ โอ้ยเมื่อคืนฉันนั่งแคะหูอยู่พอดีขี้หูฉันเยอะฉันก็แคะไปแคะมาแล้วก็เผลอหลับ
แล้วก็ตกมาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ฉันก็มาด้วยกับฉันเหรอเธออยู่ในความฝันฉัน
เอ้ยนี่ไม่ใช่ความฝันเอ๊ะหรือเราอยู่ในความฝันกันน่ะ
เธออยู่ในความฝันฉัน
อ้าวเอ้ยบันนี่เธอฝันถึงฉันด้วย
ว่าแต่แล้วเธอชอบคิดไปเรื่อยฉันละเบื่อจริงๆเลยชายเกิลเธอต้องรู้จักหัดโตเป็นผู้ใหญ่ได้สักทีแล้วนะอย่าทำตัวเหมือนเด็กเหมือนเด็กไปได้เอ๊ะมันนี่พูดอะไรแฮะ
แต่ว่าฉันสูงกว่าเธอนะเพราะฉะนั้นฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าเธอบันนี่เธอดูสิ
นี่บันนี่สูงกว่าแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยนั่นเธอลอยอยู่น่ะ
อ้าวเหรออ่า
<laughs> ดูสิฉันสูงกว่าเธอ
อย่างน้อยบันนี่ก็อ้วนกว่าแหละ
<laughs> อ้วนกว่ามันน่าภูมิใจใช่ไหมน่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะเพราะเป็นข้อดีในชีวิตที่ฉันมีอยู่
โอ้ฉันก็ดีใจกับเธอด้วยเฮ
เธอไม่ต้องมาดี้ใจกับฉันหรอกชายเกิลเธอลับหลังแล้วชอบจะนินทาฉันฉันรู้ดี
ฉันไม่เคยอุ้ยโอ
โอ้ย นี่ไงลับหลังชาย้เกิลเธอกระเถาะหลังฉัน
ฉันไม่ได้เป็นคนทำคนทำเขาเขาวงกตไปแล้วนะ
งั้นใครทำชายเกิลเธอมาเคลียร์กับฉันเลยมานี่มาใครทำเธอบอกมาฉันมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ฉันเห็นแต่เธออยู่ข้างหลังฉันกำลังจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วฉันก็โดนเถาะกระเด็นเลย
โอ้ย ทำไมไม่เห็นล่ะบันนี่ฉันน่ะเห็นเต็มสองตาเลย
ฉันไม่เห็นชายเกิลอย่าให้ฉันรู้นะว่าเป็นเธอเดี๋ยวจะหันหลังอีกรอบหนึ่งคอยดูนะ
ฉันไม่ได้ทำน้องๆทุกคนช่วยเป็นพยานให้ชายโก้ด้วยนะว่าชายโก้ไม่ได้ทำนะ
นี่ไงชายเกิลเธออีกแล้วเดี๋ยวฉันจะหันไปมองนะ อ้าวไม่ใช่เธอดิแต่เป็นกิยู
ใช่ไง
นี่มันเสาหลักวาลีนี่ตัวนี้คือตัวที่มาจัดการเราเหรอชายเกิล
ใช่สิบันนี่โอ้
ว้าวพลังรุนแรงมากเหลือล้นว้ายโอ้ยกว่าจะกลับลงมาได้นี่มันปราณวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งปราณวาลีชายเกิล
เอ้า โหย ใช่อย่างนี้เราจะรอดจากเขาวงกตได้ยังไงเนี่ยแค่เจอปานวาลีเข้าไปเราก็ไม่รอดแล้วน่ะ
จริงด้วยฉันไม่กล้าวิ่งไปในเขาวงกตเลยเมื่อกี้ฉันเห็นมันวิ่งลงไปในเขาวงกตแนกิยูน่ะ
จริงด้วยแต่เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอฝันนี่นะเพราะฉะนั้นเธอต้องตื่นจากความฝันเราจะได้ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอตื่นเองบันนี่
อย่ามายุ่งกับฉันชายเกิลเธอชอบมาแกล้งฉันตลอดเลย
บันนี่ตื่น บันนี่ตื่น ตื่นตื่นตื่นบันนี่ตื่นนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
บันนี่ตื่นเร็ว
อย่ามายุ่งกับฉันชายเกิล
เฮ้ย ทำไมเธอไม่ตื่นล่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
นี่นี่นี่ ตื่นได้แล้วเราจะได้หลุดออกจากเขาวงก
ว้ายชายเกิลยุ่ง
ตนี่นี่นี่อ้าวบันนี่จมน้ำไปแล้วเหรอ
จ้า
อ้าว
ถ้าในความฝันจริงเราก็ต้องเสกรถมาได้ฮะแน่
ว่าไง อ้าวนี่ไง
มาแล้วรถฉัน
รถมาแล้วเพราะฉะนั้นเราอยู่ในความฝันกันอยู
ว้าว เจ๋งมากเล่ยว้าว
โว้ว นี่มันรถไอพ่นแถมมีปืนพลังงานอะไรด้วยก็ไม่รู้ดูสิ
ว้าวเจ๋งแฮะเจ๋งแฮะชายเกิล
งั้นความฝันเราจะเสกอะไรมาก็ได้อะสิ
นั่นนะสิว้า
โอ้
ว <laughs> ชายเกิลเธอไปขวางลำรถทำไมเนี่ย
ว้าย เอ่ม ใครจะไปรู้ว่าเธอจะขับมาทางนี้เล่า
ใครขับฉันไม่ได้ขับเลยชายเกิลเธออย่ามาใส่ร้ายฉันรถมันขับของมันเอง รถไปไหนแล้วนี้
จมน้ำไปแล้วไงล่ะบันนี่
ใช่เหรอ
ใช่สิ
เดี๋ยวลองไปดูสิ
เธอเห็นอะไรใต้น้ำไหม
ว้ายรถดันฉันออกมาว้ายอ่ะ
<laughs> โอ้
ว้า ชายเกิลเธอแกล้งฉัน
เอิ่ม ฉันว่ารถนี้มันรถผีสิงแล้วแหละบันนี่
ฉันก็ว่างั้นละชายเกิลไหนเอาคันใหม่ออกมาเด้เย่บันนี่พร้อมแล้ว
โอ้เราจะหนีเข้าไปในเขาวงกตเหรอ
ถูกต้องจัดการสวยๆเลย
เราต้องไปถึงหอคอยได้ด้วยรถคันนี้แน่นอน
ชายเกิลคิดว่าอย่างนั้นปะ
เอ๊ะฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ
ไปกันวู้อ้าวล้อหลุดไปข้างหนึ่งแล้วเงี้ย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 
ว้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห โอ้โห
ว้า
ว้าว
ว เย่
โหเราก็มาไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวถึงไวมากสุดยอดมากๆเลยวู้อ้าวใจก็เธอระวังตายนะโอ้โห
โอ้โห
ว้าวอะไรของเขาเนี่ย
โอ้ เออ
ว้าย
วันนี้ออกมาเร็วปล่อยมันไว้ในนี้
ไปชายเกิล ขึ้นเขาวงกตกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิขึ้นหอคอยกันนะทางนี้ทางนี้บันนี่รู้ทางทางนี้ทางนี้แล้วก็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 ทางนี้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 แล้วก็ทางนี้ทอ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 ทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ตรงมาต่อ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 แล้วก็ทางนี้
โอเค โอ้ เธอมาผิดทาง โอ้เธอไปไหนแล้วเนี่ย
บันนี่เข้าใจว่าทางนี้นะแล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้ทางนี้ทางนี้บันนี่รู้ว่ามันเป็นทางนี้แล้วก็มาทางนี้ทางนี้แล้วก็ไปทางโน้นทางโน้นแล้วก็มาทางนั้นแล้วก็บันนี่ทะดาบันนี่อยู่หน้าหอคอยแล้วฉันก็อยู่ไหน
ฉันก็กำลังจะไปฉันก็จะถึงหน้าหอคอยแล้วเย่บันนี่ฉันก็ถึงหน้าหอคอยแล้ว
นานมากเลยกว่าจะมาถึงเธอเนี่ยเร็วรีบเข้ามาเราต้องหาอะไรมากั้นประตูไว้นะไม่ให้ตัวกิยูเข้ามาจัดการเราได้ชายเกิล
โฮ้ย ใช่ว่าแต่เมื่อกี้กิยูเข้าไปในเขาวงกตนี่แสดงว่ากิยูต้องหลงแน่เลยนะบันนี่
อ่ากิยูหลงสมน้ำหน้าจะมาจัดการบันนี่ผ่านเขาวงกตไปซะก่อนหรอกมันจะยากยากหน่อยนะถ้าจะมาจัดการบันนี่นี่เอาตู้คอนเทนเนอร์วางกั้นไว้เลยกิยูเข้ามาไม่ได้หรอกรอบเนี้ยเราขึ้นไปดูซิว่ากิยูอยู่ตรงไหนกัน
ฮ่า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  โอเค
ไม่อยากจะคุยหรอกนะว่ากิยูเข้ามาได้หรือเปล่าแต่ที่รู้บันนี่คิดว่ากิยูเขาเข้ามาไม่ได้แหละอุชัยก็รถมันยังทำงานอยู่เลยดูดิ โอ้โหให้ตายเถอะ
ใช่บันนี่โอ้ยังยิงอยู่เลยน่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรของเขาเนี่ยรถคันนี้
โอ้แต่อย่างน้อยงงสิแต่ว่าอย่างน้อยมันก็พาเรามาเกือบถึงหอคอยน่ะบันนี่
ฉันก็งงวะ นั่นนะสิขอดูหน่อยสิว่ากิยูอยู่ไหน
ฉันจะสแกนดูให้ครบทุกจุด
เหมือนเมื่อกี้มีกี่ตัวนะใจเกิลบันนี่เห็นตัวสองตัวเอ้ยนั่นไงวิ่งอยู่ในเขาวงกต
เอ โอ้ ว้าว
บันนี่เห็นบันนี่รู้ทุกอย่างเฮ้ยมันมีสองตัวชายเกิลต้องรีบจัดการ
ใช่เก้าก็เห็น ว้าว
อาร์ พี จี ลงไปนี่แน่
โอ
เจ้ากิ้ยู
มันมาใกล้เราแล้วนะบันนี่
ว้ายเกือบไปแล้วปกติแล้วกิยูจะเป็นคนดีไม่ใช่เหรอ
เจ้า ใช่ว้าวฉันว่าเราต้องออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้แหละบันนี่
แล้วเราจะออกยังไงเหรอชายเกิล
จัดการกิยูให้หมดน่ะฉันว่าคงจะพอได้ว้าว
อย่างนั้นเหรอ ว้า วฉันโดนปราณวาล
วี้าวบันนี่โอ
โอ้ยกิยูอยู่ข้างบนกิยูอยู่ข้างล่างชายเกิลชายเกิลกิยูอยู่ข้างล่างในหอคอยกิยูตามบันนี่มาแล้วชาย่เกิลเธอเห็นฉันไหมชายเกิลเธออยู่ไหน
้ ใช่ใช่ใช่ใช ฉันเห็นบันนี่
โอ้ยมันขึ้นมาแล้วบันนี่สับขาหลอกนี่แน่
บันนี่เธอหลอกล่อ หลอกล่อไปเลย
นี่แน่สับขาหลอกสับขาหลอกมาสิมาสิมาสิอ่าโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้บันนี่เธอมาติดข้างบนกับฉันแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ โหยรอบนี้นะฉันกั้นไว้หมดแล้วชายเกิลดูข้างล่างมีตู้คอนเทนเนอร์กั้นอยู่หน้าประตู
โอ้ยทางนี้เธอก็กั้นตู้คอนเทนเนอร์ไว้ไม่ให้กิยูขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องและคราวนี้เนี่ยเราป้องกันกิยูกระโดดด้วยการ สร้างหอคอยสูงขึ้นไปข้างบนคราวนี้บันนี่จะขึ้นไปก่อนนะ
โอ้สูงมากบันนี่ฉันว่ารอบนี้เราต้องรอดจากกิยูแน่นอน
ธรรมดามันรอดอยู่แล้วแต่ที่รู้รีบขึ้นช้ามากเลยชายเกิลไม่ทันใจชายเกิลปีนขึ้นมาละกันนะ
โอเคฉันว่าเดี๋ยวฉันปีนขึ้นไปฉันว่าฉันปีนขึ้นไปถึงก่อนเธอแน่นอนอ่ะ
บันนี่ก็จะปีนด้วย
เอ๊บเอ๊บ
เด็บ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 ถึงแล้ว
เอ๊บ โอ้ลิฟต์มันน่ากลัวมากเลย
นี่มันหยงเหยงหยงเหยงชายเกิลระวังหล่นนะ
เอ๊บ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 
อุ้ยจากมุมของฉันเนี่ยน่าจะเห็นกิยูได้หลายตัวอยู่โอ้ยชาย้เกิลทำไมบ้านมันสั่นนะ
โอ ลิฟต์เธอน่ะบันนี่ลิฟต์มันโยกแยกโยกแยกอยู่เลย้
ว้าย โอ ยโอ้ยวันนี้กลัวตกอะ
โอ้ย ว่ามัน
ว่าแต่ชายเกิลเธอเห็นกิยูบ้างปะเนี่ย
เอะฉันยังไม่เห็นเลยนะ
ฉันว่ามันต้องอยู่โอ้ยนั่นไงมันก้ระโดดอยู่ฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้เอ้ยมันมีสองตัวเหมือนเดิม
โอ นั่นไงโอ้ ใช่บันนี่
ชายเกิลฉันว่าเราถอยขึ้นมาตรงนี้เร็วที่ฉันยืนอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
มันน่าจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่า
เราจะต้องอยู่จุดที่สูงที่สุดเพื่อความปลอดภัยของเรา
ถูกต้อง
เอ๊ะเราจะเข้ามาอยู่กันในนี้น้องบันนี่
โอ้ชายเกิลลิฟต์ฉันน่ากลัวมากเลยมันจะปัดฉันหล่นลงมาเนี่ย
โอ้ยฉันว่าบางทีลิฟต์เธอดูน่ากลัวกว่ากี่ยูอีกนะว้ายนั่นไงโอ้
วิ่งอะไรอะไร ลิฟต์กระแทกโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น
บันนี่เธอหล่นไปแล้วเหรอ
เฮ้ยว่าแต่กิยูอยู่ไหนเนี่ยชายเกิลเธอเห็นกิยูเปล่า
ไม่เห็นเลยนะบันนี่
ฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยนี่ไงมันอยู่นี่โอ้มันกระโดดมาแล้ว
บันนี่ฉันว่าเธอต้องรีบขึ้นมาข้างบนเร็ว
ปีน
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่กิยูมันเปิดตู้คอนเทนเนอร์ของเธอได้แล้วนะข้างล่างนะ
อะไร จริงไหมเนี่ย
ใช
โอ้ย่มันปีนขึ้นมาแล้วชายเกิลดูข้างล่างสิกระโดดกระแทกตู้คอนเทนเนอร์ชายเกิลว้าย
เฮ้ยฉันว่าตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้คงเอาอยู่แหละ
น่าจะเอาอยู่แหละชายเกิล
เฮ้ยโอ้ โอ้
ว้ายอ่าบันนี่กระเด็น
ฉันคิดผิดโอ้โอ้โอ้ใช้ก็กระเด็น
โอ้โหพังหมดเลยหอคอยเรากันกิยูไม่อยู่
โอ้มีแต่ลิฟต์เธอที่ยังอยู่รอดอยู่
นั่นนะสิว้าปลานวาลี
โอ้
จ้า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 ฝึกซ้อมไว้ก่อน
อ๋อ เธอกำลังฝึก ฝึกวิทยายุทธเหรอ
ถูกต้องแต่ว่าชายเกิลฉันว่าฉันไม่ต้องใช้วิทยายุทธหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันมีนี่นิวเคลียร์ฮ่า
<laughs> โอ้นิวเคลียร์ชนะทุกสิ่ง
ธรรมดาชายเกิลคนอย่างบันนี่เนี่ยจะไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆอยู่แล้วถ้าเจอพวกยู ชื่ออะไรนะ
กิยูน่ะ
อากิยูมาสองตัวในบันนี่จัดการได้หมดเลยเชื่อบันนี่ส
ฉันเชื่อ
ิ
ว้าวนี่ไงมาแล้วจริงๆด้วยบันนี่เธอจัดการเลยโอ
อ้าวมาแล้วดิ ว้า
้ เออ
ชายเกิลว่ามันตายไหม มันตายไหมไม่รู้ที่รู้ๆฉันตายลอยตะแนวตะแนวอยู่ชายเกิลจะเห็นฉันเปล่า
<laughs> ฉันเห็นบันนี
เอ่อเวียนหัวจังเลย
Mind&Nat